สวัสดีครับ วันนี้ทาง BESTKEYWORD นะครับก็จะมารีวิวนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดและตัวเมาส์สุดป๊อปนะครับกับทาง Logitech นั่นเองนะครับซึ่งนะครับก็คือตัว Logitech Pop Key และ Logitech Pop Mouse นั่นเองนะครับ Logitech Pop Key และ Logitech Pop Mouse ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวคีย์บอร์ดหรือว่าตัว เมาส์ตัวอื่นๆยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับตัว Logitech Pop Key นะครับก็เห็นเด่นๆเลยนะครับเขาจะมีตัวอีโมจินะครับที่เขาให้มานะครับและยังสามารถเลือกถอดนะครับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ตั้งค่าในระบบของเราของตัว Logitech นะครับเองได้ด้วยนะครับได้หลากหลายแบบเลยด้วยกันนะครับและสำหรับตัวปุ่มกดนะครับก็ออกแบบมาแบบกลมๆนะครับสไตล์ป๊อปๆของ Logitech นั่นเองนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับกับตัวคีย์บอร์ด Logitech Pop Key ตัวนี้นะครับสำหรับทาง BESTKEYWORD ของเรานะครับก็จำหน่ายอยู่เพียงแค่ราคา 3,100 บาทเท่านั้นเองนะครับและสำหรับตัวเมาส์นะครับก็ค่อนข้างที่จะราคาที่แบบไม่แพงมากเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอยู่ในราคา 840 บาทนั่นเองครับ และสำหรับวิธีการใช้งานของตัว Logitech Pop Key และ Logitech Pop Mouse ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆอีกเช่นกันครับเพราะว่าตัวนี้นะครับก็ให้การเชื่อมต่อมาทั้งแบบตัวพอร์ต USB นะครับหรือว่าจะเป็นตัวการเชื่อมบลูทูธได้สูงสุดถึง3อุปกรณ์ทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้งตัวเมาส์และตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ที่ผมสาธิตนะครับก็จะเชื่อมกับตัวบลูทูธนะครับผ่านกับตัว iPad ของเรานะครับตอนนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับทั้ง2อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเมาส์นะครับจะมีตัว cursor เมาส์นะครับวิ่งอยู่นะครับกับหน้า Google อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับสามารถเชื่อมพร้อมกันได้เลยใช้งานพร้อมกัน2ตัวอย่างไอ้2ตัวได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะค้นหานะครับเราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเราผมหาLogi Pop Key Pop Key ตัวนี้ สามารถใช้เมาส์นะครับคลิกกับตัวเว็บไซต์ที่เราต้องการค้นหาได้เลยนะครับ ค้นหาได้ง่ายๆนะครับคลิกค้นหาข้อมูลเหมือนเราเข้าเว็บไซต์หรือว่าคอมพิวเตอร์ปกติเลยนะครับแค่เอาตัว iPad เนี่ยมาเป็นหน้าจอในการเปิดดูแค่นั้นเองนะครับ นี่ตัว Logitech Pop Key เห็นไหมครับเราก็สามารถค้นหานะครับ ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการได้นะครับนอกจากนั้นนะครับวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็ง่ายแสนง่ายอีกเช่นกันครับอย่างตัวนี้นะครับผมจะเชื่อมต่อบลูทูธกับตัว โทรศัพท์มือถือของผมนั่นเองนะครับตัวนี้ยังไม่เคยเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มนะครับตัวพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยเพิ่มไปอีกสัก1ตัวแล้วกันนะตอนนี้ผมเชื่อมไว้ช่อง1อยู่นะครับสำหรับตัวคีย์กับตัวเมาส์นะครับถ้าเราเกิดว่าเราจะเชื่อมช่องอื่นนะครับเดี๋ยวเราเปิดบลูทูธขึ้นมาก่อน บลูทูธนะครับเราก็คลิกนะครับค้างที่ตัวช่องบลูทูธนะครับตัวนี้ค้างไว้ สัก3วิจนมีไฟนะครับกระพริบขึ้นมาพอมีไฟกระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าตัว บลูทูธนะครับมันขึ้นหรือยังนะครับ อย่างตัวนี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับว่า Logitech Pop Key Logi Pop Key นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกเชื่อมต่อได้เลย คราวนี้มันให้มามันขึ้นมาว่าต้องการให้เราป้อนรหัสนะครับ 614119 นะครับ ตัวนี้กับตัวLogitech Pop Key ของเรานะครับ ก็ 614119 กด Enter เขาหน่อยปึ๊บ พอกด Enter ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวตัวบลูทูธนะครับ ก็เชื่อมแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ ว่ามันจะขึ้นว่าตัว Logi Pop Key เนี่ยนะครับเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับคราวนี้เราก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมYouTube ก็ได้นะครับYouTube เราก็จะพิมพ์นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้เห็นไหมสามารถใช้งานได้เหมือนกัน แล้วเมาส์ล่ะ เมาส์จะสามารถใช้งานได้กับตัว โทรศัพท์มือถือของเราด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมดูกัน คราวนี้เหมือนกันเลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนพอร์ตกดทีนึงก่อนนะ แล้วก็กดค้างทิ้งไว้ จนไฟกระพริบเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่บลูทูธครับ จะเห็นว่าตัว Logi Pop Mouse นะครับ มันขึ้นมาในหน้าจอมือถือของเรานะกับบลูทูธนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเชื่อมต่อได้เลย ตัวนี้จะง่ายไม่ต้องไปกรอกรหัสอะไรมากมายนะครับ กดจับคู่ เชื่อมต่อเรียบร้อย เห็นไหมครับ มันจะเชื่อมต่อได้พร้อมกันถึง 2 อุปกรณ์เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราดูว่าเมาส์เนี่ยมันใช้งานได้หรือยังนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่เชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์มือถือหรือว่าตัว iPad ใดๆก็ตามนะครับ แล้วมันไม่ขึ้นตัว cursor เมาส์หรือว่าตัวจุดกลมๆเนี่ยนะครับกับหน้าจอของเราให้นะครับ เราต้องไปตั้งค่านะครับของตัว iPhone ของเรานะครับ เอาตัว Assistive Touch เนี่ยตัวนี้ขึ้นมาก่อนเปิดก่อนนะ บางคนเขาแบบว่าไม่ได้เปิดไว้ใช่ไหมตัว cursor เมาส์เนี่ยที่ขึ้นในหน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นโชว์ให้นะครับ ก็จะใช้งานเมาส์ได้ยากนิดนึงเนาะเราก็ไปตั้งค่าเปิดให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วก็จะเห็นว่าตัว cursor เมาส์อย่างเงี้ยครับสามารถขึ้นโชว์ตรงหน้าจอแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ
สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ www.bestkeywordonline.com